สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel นะครับผมกับ อ่าไทยแลนด์แม็กเที่ยวสุดขีดตอนนี้ผมอยู่ในมุมมองของ street view นะครับผมตอนนี้นั่งรถมานะครับมาถึง บี ที เอส รัชโยธินแล้วนะครับนั่นหมายถึงว่าข้างหน้าด้านขวามือก็จะเป็นเมเจอร์รัชโยธินนะครับ อาจจะมีรถติดเล็กน้อยนะครับยังไงก็ขอให้คุณผู้ชมด้วยนะครับเพราะเราควบคุม เรื่องของการจราจรไม่ได้นะครับผมแต่ตอนนี้เราควบคุมได้แน่ๆนะครับเพราะตอนนี้เราอยู่เขตจตุจักรนะครับของกรุงเทพนะฝั่งซ้ายมือเนี่ยเป็นแขวง เสนานิคมเอาเลยไปแล้วอันนี้เป็นแขวงจันทร์เกษมนะครับด้านซ้ายก็เป็นแขวงลาดยาวนะครับ ใช่ใช่ใช่ นะฝั่งฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายของผู้ชมที่มีตู้ไปรษณีย์อยู่ข้างหน้าที่มีบันไดเลื่อนขึ้น บี ที เอส อ่ะเป็นแขวงจันทร์เกษมด้านขวาเป็นแขวงลาดยาวนะครับแล้วข้างหน้าก็มีสะพาน นะครับก็คือข้ามแยก นะรัชโยธิน นะครับ ตอนนี้อยู่ตรงพหลโยธินซอยสามสิบ นะครับ ใช่ ใช่ด้านด้านขวาเป็นเมเจอร์แล้วนะครับนี่ครับมี เค เอฟ ซี มีแมคโดนัลล์ นะมีพินโบลิ่งด้วย นะครับนี่ใช่ครับเมเจอร์แน่ๆนะครับ แยกรัชโยธิน ไฟไฟแดงอยู่นะครับ ไม่ใช่ไฟแดงหรอกไฟเขียวด้วยแหละ แต่ข้างหน้าไม่ขยับเลย นะครับมีสายห้าสี่สาม นะครับซึ่งห้าสี่สามที่เขาก็จะเลี้ยวขวาแล้วไปทางอ่า ไทยเบดี้พาร์คพลาซ่า นะครับแล้วก็ประชานุกูล นะครับแล้วก็เข้าวงสว่าง นะครับห้าสี่สามนะครับไปแล้วครับนั่นแหละครับเลี้ยวไปแล้วนะครับ เรียบร้อย นะครับ โอเค นะครับ ทันไหมครับทันไหมครับเดี๋ยวรอดูกัน โอเคทันแล้วนะครับตอนนี้ ด้านข้างนี้ครับก็จะมีตึกช้างนะครับ นี่ครับตึกช้างนะครับ อาจจะเห็นไม่เต็มเท่าไหร่นะ อย่างน้อยก็ยังพอเห็นเขาเขาเขาเรียกว่าเขาลานได้นะเห็นคร่าวๆได้ นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับเป็น บี ที เอส พหลโยธินยี่สิบสี่ นะครับผมซึ่งถ้าใครมาทำธุระหรือทำงานที่ตึกช้างก็ลงสามารถลง บี ที เอส สถานีนี้ได้เลยนะครับ ใช่ และข้างหน้าครับก็มี รถเมล์สายหนึ่งร้อยสี่นะครับผม ปากเกร็ดหมอชิดใหม่ นะ โอเคสภาพประมาณนี้แล้วกันนะครับ โหนี่ถ้าจะ ต่อท้ายสายหนึ่งร้อยสี่แล้วนะครับ โอเค ข้างๆก็มีปั๊มซัสโก้นะครับผมจะมี เค เอฟ ซี แล้วก็รอยสันร้อยแปดด้วยนะครับ ใช่ อันนี้ถือว่าเรามาดูแบบสภาพการจราจรตรงนี้ไปด้วยกันเลยนะ ดูว่าแบบรถติดขนาดไหน หรือว่าค่อนข้างจะไปได้ดี ไหมอะไรเงี้ยนะครับ ตามไปเรื่อยๆครับพี่โดมอยู่ข้างหน้า นะครับผมเจ้าของผลงานเพลงชื่อดังหลายเพลงเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเพลงดื้อ นะครับยิ่งรักเธอสวีทสมมุติ นะครับผมแล้วก็เศษเวลา นะครับเท่อันตราย นะครับผมอย่ารักเขาได้ไหม รักฉันได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ช็อก นะครับผมแล้วก็หน้ากาก นะครับแล้วก็ โยมเก็บในทะเล นะครับผมยังไงก็ขอบใจ นะครับ รวมถึงอย่าให้เจอกันเลยก็มีด้วยนะครับผมแล้วก็ผ่าเรา นะครับเวลา นะครับผม ไม่ได้ยากเลยแล้วก็เต็มที่กับชีวิตผมประมาณนี้นะเพลงเยอะมากๆของเพลงของโดมปกรณ์ลำนะครับ ตอนนี้ฝั่งซ้ายมือเปลี่ยนแขวงแล้วนะครับเป็นแขวงจอมพลนะครับฝั่งนี้นะครับที่มี อ่ากระจกสะท้อนโรงเรียนสตรีวรนาถบางเขนนะครับผมแล้วก็ด้านขวานะครับ ตรงนั้นจะเป็นแขวงจตุจักรนะครับ
ไปนั่งกองปราบมีลงจ้ะ
โอเค นะครับ มาเรื่อยๆเลยเนาะ มาได้เรื่อยๆนะครับ ไม่ได้ถึงกับ รถติดมากอะไรขนาดนั้นนะครับไหลไปได้เรื่อยๆ ครับ นี้มาด้าน ซ้ายมือนะครับผม ก็จะเป็นปราสาท เดิมนะครับผมของแดนเนรมิตนะครับผม สนุกสุดแสนเที่ยวแดนเนรมิตจำได้ใช่ไหมครับสมัยก่อน สโลแกนเขาเป็นแบบนั้น นะครับเมื่อก่อนคือสวนสนุกที่แบบโอ้โหเป็นคู่แข่งกับทางสวนสยามกับดรีมเวิลด์เลยนะ โอ้โหตอนนี้ มีเพียงแค่ปราสาทเท่านั้นนะครับ โอ้โหแต่ว่ากลายเป็นจุดถ่ายภาพของ หลายๆคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนายแบบเอ่ยนางแบบเอ่ยนะครับจำเป็นบ้างไม่จำเป็นบ้างนะครับผมแล้วก็มีคนตากล้องมีอะไรอย่างนี้นะครับผมนี่ครับ อ่าคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมอ่าโอเคจริงๆเข้าทางนี้ก็ได้นะ เข้าทางนี้ก็ได้ ก็เข้าไปเพื่อจะถ่ายรูปได้เหมือนกัน
ดูหลังมิเรอร์เช็คเลย
นะครับ ก็ข้างหน้า เอส เอส เอ็กซ์ อ๋อเซ็นทรัลลาดพร้าวเลยนะครับใช่เพราะว่าไดนามิกจะใกล้ๆกับเซ็นทรัลลาดพร้าว
มาเจอแล้วค่ะให้ฉันใหม่ค่ะ
แล้วก็จะมีโลตัสลาดพร้าวด้วย
มาจ้า
นะครับอยู่ในรัศมีหรือบริเวณที่ใกล้ๆกัน นะครับ
ไปหน้าโลตัสค่ะโลตัสขอวาง เดี๋ยวเราป้ายใช่นะคะ เลยเลย
ครับโอ้โหก็เขาเรียกว่าขนาดไปกับ บี ที เอส กันเลยทีเดียวนะครับตอนนี้มีรถกำลังขวางอยู่นะครับไปไม่ได้ รถมาจากภูเก็ตซะด้วย <laughs> โอ้โหนี่ นี่ครับโอ้โหครอสมาเลนนี้เลยครับผมนี่ นะครับเล่นซัด โตโยต้ายาริสอึดอัดกันเลยทีเดียวนะครับเอาอย่างนี้เลยเหรอพี่อะไรเงี้ย นะครับ อ่ามีรถกำลังจะเข้ามาแล้วครับเข้ามาตั้งเลนเราเนี่ยแหละครับ โอ้โหเป็นคันเชียงใหม่ มีทั้งภูเก็ตมีทั้งเชียงใหม่กันเลยทีเดียวพิษณุโลกด้วยโอ้โหเขาเรียกว่าแทบจะเรียกมาจากทั่วสารทิศรวมถึงใกล้ๆกับพิษณุโลกครับกำแพงเพชร นี่ครับโลตัส โลตัสลาดพร้าว นะครับ มีงานแฟร์เฟสติวัล ทาว ด้วยนะครับตอนนี้
เลยเลย
นะครับผ่านป้ายรถเมล์แล้วนะครับโอเค
เซ็นทรัลลาดพร้าวยูเนียนมอลล์ค่ะไปหน้าค่ะ
ครับก็เป็น
เซ็นทรัลลาดพร้าวยูเนียนมอลล์
บีทีเอสสถานีห้าแยกลาดพร้าวนะครับ โอ้นี้ผ่านมาสามสถานีรวดเลยนะ ภายในเวลาแปดนาทีเนี่ยนะครับได้ถึงสามสถานีเลย นะครับ ห้าแยกลาดพร้าวก็ตรงกับเซ็นทรัลลาดพร้าว นะครับพอดี นะครับรวมถึงรถข้างๆก็มีโรงเรียนหอวังด้วย นะครับ ทางซ้ายเป็นโครงโครงการคอนโดลาดลาดพร้าวแวลเล่ นะครับ นี่ครับโอ้โหตึกสวยมากๆออกแบบมามาในสไตล์โมเดิร์น นะครับกันเลยทีเดียว นะครับ อาจจะขยับไปขยับมา สักหน่อย นะครับถ้าคุณผู้ชมตาลายยังไงก็ขออภัยด้วย นะครับ เราจะพยายามจับ อุปกรณ์ให้นิ่งกว่านี้ ถ้าเป็นไปได้อันนี้อะไรครับเนี่ยโอ้โห เป็น โอเคเป็นคลินิกนะครับ เป็นคลินิกเป็นคลินิกความสวยความงามเนาะ นะครับ ด้านข้าง อ๋อใช่ใช่สีน้ำตาลสีน้ำตาลนี่เป็นของเซ็นทรัลลาดพร้าว นะครับอยู่ในระนาบเดียวกับเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับแต่ว่ายังค่อนข้างจะติดอยู่นะครับรถติดอยู่ตอนนี้ยังไม่สามารถหลุดบริเวณ อ่า เขาเรียกว่ายังไม่ผ่านห้าแยกลาดพร้าวนะครับผมยังคงอยู่ตรงช่วงเซ็นทรัลลาดพร้าวอยู่นะครับ ข้างซ้ายก็จะมี อ่าคอนโดนะครับผมชื่อว่า เอ็ม ลาดพร้าวนะครับ อ่าโครงการ by Major Development ของ Major นะครับ ของ Major สูงมากๆ เนี่ยครับโอ้โหสูงมากๆ Major Development นะครับไทยพลัสมิชลิน สวัสดีครับอ่า บีเบนดัมบีเบนดัมมิชลิน นะครับตอนนี้ก็เราก็ใกล้จะหลุด อ่าบริเวณเซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วนะครับ
หลังโลจากเซ็นทรัลจ้า
ใกล้แล้วนะครับอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
หลังต้นเดียวโลก
นะครับ ใครใครอยากรู้ช่วงไหนอะไรยังไงนี่คือสามารถแบบไปดูตรงนั้นได้เลยนะครับสามารถกอกลับไปกลับมาได้เลยนะครับ ขออภัยด้วยที่ไม่ได้ทำแบบเขาเรียกว่าช่วงไว้เนาะ ว่าช่วงนี้เป็นของรัชโยธินช่วงนี้เป็นของตึกช้างช่วงนี้เป็นของอ่าแดนเนรมิตหรือว่าเซ็นทรัลลาดพร้าวอะไรอย่างนี้นะครับ คุณผู้ชมลอง อ่าเลื่อนดูภาพเอาเองแล้วกันนะครับขออภัยด้วยนะครับ นะไม่ฝั่งฝั่งขากลับนี่ไม่ได้ไหลเลื่อนทางฝั่งขาขาออกเลยนะครับขาเข้าเนี่ยขาเข้ารถติดกว่าฝั่งขาออกชัดเจน แต่สะพานสวยมากนะครับอันนี้ สะพานที่คนเดินด้านบน สวยมากสวยมาก นะครับด้านซ้ายนี่ก็ มีโกดักด้วยนะครับ โอ้โหโกดักเอ็กเพรสนะครับ ยังมี ร้านภาพถ่ายภาพอะไรเงี้ยเนาะที่เป็นไอเขาเรียกว่าเป็นฟิล์มฟิล์มสีอะแล้วก็มีฟูจิด้วย ใช่ไหมครับ คล้ายๆนะสีเขียวๆเออฟูจิใช่ใช่ใช่ฟูจิฟิล์ม นะครับลาดพร้าวนะครับก็หมายถึงว่าถ้าคุณเลี้ยวไปทางซ้ายคุณก็จะเข้าถนนลาดพร้าวแล้วนะครับก็เป็นยูเนียนมอลล์นะครับอีกห้างหนึ่ง นะครับด้านขวาเป็นสวนสมเด็จย่าแปดสี่ นะครับ ใช่ก็คือ รถไฟฟ้าใต้ดินแล้วนะครับ นี่ครับสะพานควายดอนเมือง แล้วก็ดินแดงนะครับผมก็หมายถึงว่าคุณมีสิทธิ์เลือกเลยนะครับว่าจะไปดอนเมืองไปสะพานควายหรือไปดินแดง นะครับ โอเค เป็นไงครับคุณผู้ชมพอจะเห็น เค้าลางหรือว่าเขาเรียกว่ารูปแบบ หรือว่าสภาพการจราจรคร่าวๆไหมครับของบริเวณรัชโยธินจนถึงห้าแยกลาดพร้าว ว่ามีสภาพเป็นอย่างไร นะอาจจะดูยุ่งยากแล้วก็ซับซ้อนเล็กน้อยแต่บอกได้เลยว่าสถานที่ที่น่าสนใจมีเยอะมากๆนะครับ ถ้ามีเวลาหรือสะดวกมาก็ ไปที่กันเลยนะครับตรงนี้นี่โหก็เรียกว่าที่เที่ยวเพียบ นะครับ กำลังเลี้ยวโค้งแล้วครับกำลังเลี้ยวโค้งแล้วนะครับ โอเคกำลังจะเข้าไปทางสวนจตุจักรแล้วนะครับ ตอนนี้ แดดมันจะ
ธนาคารทหารไทยค่ะไปได้นะคะ
แรง เล็กน้อย นะครับ เอาละครับ
ธนาคารทหารไทย
โอเคธนาคารทหารไทย
ถ้ามีลงนะคะเตรียมตัวนะคะ
สำนักงานใหญ่ นะครับสะพานควายกับถนนกำแพงเพชรอ่าโอเคคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถึงแยกลาดพร้าวไปแล้วขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ Street View จากไทยแลนด์ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย